เอาดิ
<laughs>
แล้วทำไงต่ออ่ะ
ฮะ
อ่านใหม่ดิอ่านใหม่ดิ
อ่า
เยอะ
คุณและเพื่อนของคุณไปเที่ยวแล้วเลยรถ <laughs> เครื่องยนต์รถของคุณมันเกิดหยุดขึ้นนะทำไงอะแล้วก็ไปแล้วพวกเราก็ไปรีสอร์ทกันไปหาที่หลบภัยแล้วประตูข้างหลังก็ล็อกอะ
เฮ้ย นี่ไงส่งคนแก่ไปซ่อมรถเนี่ย
รีสอร์ทไว้เนี่ยมันเหมือนโรงงานอุตสาหกรรม
โอ้โหไอ้เหี้ยมีบูชาซาตาน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไร เหี้ยกูหลอนหมดแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยใครนะ
เฮ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะเอ้าไม่ตายอ่ะ
โอ้ โอ้ทำไมทำงานน่ะ
เฮ้ย
ทำไมทำงั้นอ่ะ
เปิดมาข้างศาสนาแล้วอะไอ้เหี้ย
<laughs> มึงเห็นไหมล่ะไอ้เหี้ยมีเหี้ยอะไรข้างบนด้วย
ไหนไปได้ไหมไปได้ไหมตรงเนี้ย ไปไม่ได้วะ
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้อะ
เปิดประตูได้
เฮ้ย
เอ้ยลูกพ่อมึงเหรอลูกใครอะใครหายใจวะ
เฮ้ยครอบครัว
ไอ้ครอบครัวอะครัวใคร
ครอบครัวใครเนี่ยเฮ้ยแต่โลนนะครอบครัวเนี้ย
เรน เออครอบครัวไอจีเหรอวะ
ไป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 
ที่ไหนอะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหนี่มันห้อง gaming นี่หว่า
เกมมิ่ง
โอ้โห
ห้อง
ห้องอ่ะ
gaming พ่อมึงอะ
gaming พ่อมึงอะ
เหี้ยตารางหุ้นหรือเปล่าเนี่ยเหี้ยกราฟเนี่ย
อะไร
เหี้ย
ภาษาซีภาษาซี
โอ้ยโอ้โหแบบ
สีเหี้ย
ดูคอม
เฮ้ยมัน Adobe Premiere Pro นี่หว่า
JPG อ่ะคอม .jpg อ่ะมันเลย
เหี้ยซุปเปอร์คอมพิวเตอร์
นี่คือคอมพิวเตอร์ .jpg อ่ะเฮ้ยใค
เลย
เฮ้ยโอ้โห
รขี้แตกไงฟิวเหรอฟิว
โอ้เหี้ยฟิลมขี่ไว้เหรอ
พ่อมึงอะเหี้ยจะอ้วกไอ้เหี้ย
ขี้อะไรบ้างสภาพมัน
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะไอ้แก๊สรั่วเหรอกูปิดแล้ว
อย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครทำเหี้ยอะไร
ช่วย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 
เหี้ยใครทำเหี้ยอะไร
เอาเนี่ยไปทางนี้มากดน้ำได้เหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอ้าเสียงอะไรวะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเหี้ย
อะไรวะ อะไรข้างบนข้างบนมีอะไรด้วย
เฮ้ยอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรชีวิต
ผีไอ้ควาย ผีโผล่ไอ้เหี้ย
<laughs> อีพวกก็ตีทำเหี้ยอะไรอ่ะ
แม่
มันก็ตีทำเหี้ยอะไร
นี่อ๋อมันมาจากห้องนี้ เดินตามมาครับ เหี้ย
ไหน
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
โอ้ยเมนใครอ่ะ
ไม่
แตกเหรอ
ไม่แม่งทิ้งไว้อะ
ไอ้พา
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรลอยวะ
เหี้ยตกใจหมดเลยเหี้ย
เหี้ยอะไร เหี้ยหน้าตาคนเหมือนเหี้ยฟิวอะ
โอ้โห เออเพื่อนมึงไงฟิล์มที่สภาพศพตอนเผาเลย นี่คือเหมือนพวกเรามันดูแก๊งมันยืนพวกเราอ่ะเหมือนไอ้เหี้ยฟิล์มมันอยู่หลังรถเงี้ยมันวิญญาณติดตามมาด้วยไอ้เหี้ย เจ้ากรรมนายเวรนี่
เหี้ยถือเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เอาไม่ทำเงี้ย
แม่แม็กเงียบมา
คือพวกเราไม่เหมือนนี่แหละเหมือนคนเดินเที่ยวใช่ไหมแล้วฟิล์มเป็นเจ้ากรรมนายเวร
เฮ้ยเข้ามาดิเข้ามาดิเออ
ทำไมทำเงี้ย
ไหนไอ้เหี้ยมันเดินตามมาด้วยอ่ะ เอามือทุบทำไมเนี่ย
เฮ้ยมึงจะทุบทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยซาตาน
โอ้
เฮ้ยกูว่าเข้าไปมี something ว่ะ
ซาตาน ฟิว หัวสมองมึงได้ไหมฟิว เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูจะรอดไปไหนกูเดินหนีแล้วนะ
เฮ้ยเฮียมีสมอง <laughs> เฮีย brain ไอ้เฮีย
เบรน ฟิวสมอง
เบนตอนนี้แบงค์อะ
เออเออเออ
เป็นอะไรวะ คือกูเห็นตัวมึงแล้วกูนึกว่าเป็นผี
เฮ้ยห้องไหนฮะ
หมดละนี่ละ เอ้าเสียงแมวอ่ะ
เฮ้ย ทำไมลองไง
เฮ้ยไอฟิ
หมาร้อง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
วไอจีไอจีไหมเนี่ยอ๋อไอจีทำไมอ่ะ
ไอจีว่ะไอจี
เฮ้ยแต่หมวกเหมือนเอ้ย
เหี้ยไอจีหายแม่ไอ้เหี้ยไปทำวัดซะเลย
ทำไมทำเงี้ย
เฮ้ยมันบอกนิ้ว danger ว่ะมันบอก danger อ่ะ
มันช่วยเราไงมันเจ้าที่ไงมันช่วยให้เรารอดจาก
ไปฟิว เฮ้ยเย้พี่แม็กโคตรใจกล้าเฮ้ย
แม็กมันกลัวที่ไหนแม็กไม่กลัว
พี่แม็กโคตรเก่งอ่ะเฮีย
นี่อะไรวะ
หุ้ยอะไรอะไร
ไอ้แม่งไม่กลัวมั้งเลยบินเลยหน้ากลัวเลย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะคืออะไร
คือมึง
อะไรตุ๊ดตุ๊ด
อ๋อ
ตุดตุดชิกตุดตุดตุดด้วยเหรอวะ
เดี๋ยวเรากลับไปห้องเมื่อกี้เห็นไหมเฮ้ยโอ้โหเย้เฟรส
โอ้โห
แบบแม่งใหญ่มาวะ
ทำไมกูต้องนำได้กูถึงกูยังไม่กลัวแต่ใจกูแม่งก็มี limit นะแม่
เฮ้ย เอาไงดีเพื่อนไปซ้ายหรือขวาดี
ใจไม่
เออ
ชีวิตเกินร้อย
กูชีวิตกูไม่เกินร้อยแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เลือดกูลดลงหัวแล้วอ่ะ
อั่วอั่ว
เฮ้ยมีไฟเหี้ยอะไรด้วยอ่ะ
เออกูร้องอ้วเลย
มีไฟอะไรด้วยตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยนี่อันนี้ที่เดียวนี่ตรงนี้เรามาแล้วไม่ใช่เหรอ
เอากลับมาที่เดิม เรากลับมานี่ดิ
เฮ้ยเราไปให้หมดก่อนไหมเราไปให้หมดไหมไปให้หมดก่อนนะตรงนี้
อ๋อเหี้ยที่เดิมนี่หว่า
ไม่เราไปให้หมดก่อนปะนี่ไงตรงนี้ไม่หมดเลย
ไปไหนอ่ะ ไปดิ ได้การจะไหนวะ
เนี่ยอยู่ในห้องเนี้ยเอามาดูเลย
เนี่ย
เฮ้ยมันมีทางกั้นเหรอเอาไงดีวะ
ไม่เสียงอะไรวะ
พ่อมึงร้องอะโหยหวนอ่ะ
เฮ้ยกูห้องนี้มี
มีอะไรอ่ะ
เออ
โอ้โห
เฮ้ยเหมือนลงศพเลยว่ะเจน
เนี่ยเรามาฝังไอ้ฟิวที่นี่ไง
อ๋อภารกิจคือ
ไอ้เหี้ยฟิวโกรธเกี้ยว
สภาพพร้อมฝังจัดแต่ยังดู
ภารกิจ
เหี้ยฟิวโกรธเกี้ยวอ่ะ
นี้
คือมาฝังที่ฟิวเหรอ
เนี่ยเผาพร้อมฝังเลยยังดูตัวไอ้ฟิวดิ
เออ ฟิวโกรธเกี้ยวอ่ะ
เฮ้ยห้องนี้
เออ
แปลกๆไหม
กูเข้าไปดีว่ากูกลัวแล้วอุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยบนเตียงอ่ะเหี้ยอะไรบนเตียงอ่ะ
เฮ้ย
ทุบดิทุบดินี่โรถใหม่จีทุบทุบทุบ โอ้โหรู้ทืบสดเหี้ยพูดไปจีว่าโทษกระทืบเลย
โอ้โห โอ้โห
เหี้ยพอบอกเป็นเหี้ยจีแม่งตีกันใหญ่เลย
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันอ่ะเอา
อยู่ไหน
ตุ๊กไก่อะเช่นโอ้โห
เหี้ย
ทุบหมดทุบหมดทำลายข้าวของไงไม่กลัวไง
เฮ้ย The Umbrella Academy เปล่าวะ
มองเมื่อกี้
ลบหลู่เหรอ
ลบลู่เนี่ยยกเก้าอี้ไปด้วยไปนั่งเลยนั่งโชว์
เรื่อง ไอ้ฟิลห้องอาบน้ำมึงอ่ะ
ฟิวไปอาบน้ำดิฟิวไปอาบน้ำดิฟิวเข้าไปดิ
อาบน้ำเฮียไม่เอาน่า
ไปเช็คดิ
ไอ้ฟิวมีตัวอะไรไม่รู้ฟิวมีตัวข้างในด้วย
กลัวเฮีย
อะไรวะ
เหี้ยมีเหี้ยอะไรแล้ว
คืออะไร ไม้กางเขนพระเยซู
เอาดีช่วย
เอ้าเยซูพังเลยเอ้าเยซูอิดเอ้า
เฮียคนเป็นศักดิ์สิทธิ์เลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ย เหี้ยอะไรอ่ะ
อ้าวตันแล้วว่ะไปกลับทางเดิมไหม
เรา ทำงั้นอ่ะ
ขวา
ขวาดิซ้ายไปแล้วขวาดิ
เอาขวาใช่ไหม
เออ
เหี้ยแม่มึง
ตลกไอ้เหี้ยตลก
อุ้ยกูตกใจ
ตาย
ตลกหลายไอ้เหี้ย
ตาย
นี่ไงรหัสอะไรอ่ะ flower อะ
เอา
Devil Flower ไอ้เหี้ยใครบิดรถอีกแล้วอ่ะ
วางไม้กางเขนเพื่อน
เฮียกูตกใจ
เหี้ยใครบิดรถอีกแล้ววะกูไม่ชอบเลยว่าเสียงเหี้ย เหี้ยเหมือนมีเด็กมันตลอดเวลามึงจะปิดประตูทำเหี้ยอะไรฟิล
เฮ้ยห้องขวาไม่เข้าเลย เฮ้ยแม็กอ่านว่าอะไรวะ
เอาวะ
เนี่ยอะไรวะ Little Man Woods เฮียอะไรเนี่ย
Devil Flower วะอันไหนวะ
ซ้ายเพื่อน
อูทาโอ้โหเนี่ย เอาว่ะ
เอาวะคืออะไรวะ
เฮ้ยมีเต็มเลยเนี่ย
นี่อ่ะ
อะไรอ่ะมันสัญลักษณ์เหี้ยเต็มหมดเลย
อะไรอะไม้กางเขนเหรอเนี่ยข้างหลัง
มี เอสเวเอาไปฟิวไปปามากูทิ้งฟิวกูทิ้งฟิวทิ้งฟิวกูทิ้งฟิว
เหี้ยมึงทำไง
ฟิวมาฟิว
ช่วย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 
<laughs>
โอ้เย็ดพอ
ไม่มีอะไรเลยมึงกลัวอะไรเนี่ย
ไม่มีเหี้ยอะไร ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
กูตกใจประตู
พ่อมึง
เฮ้ยแพงเป็นเหี้ย
มึงเดินอะไรเข้าของนี่ขอร้อง
นี่คืออะไรวะเข้าไปดิ
เอาไอ้เหี้ยมึงเดินมาทำเหี้ย
ไม่มีอะไรเลย เสียงอะไรใครยืนใครทำอะไรจีนอ่ะ
นี่มันนี่มันดันกูไอ้เหี้ยเอาซ้ายขวา
เฮ้ย
นี่มัน
โอ้โห
ไม่มีครับห้องนี้เช็คครับ
นี่อะไรอ่ะ
เหี้ยรู้ตูดใครอะ
เยซูอิดเหรอ
เฮ้ยเอาแบงค์ก็เขียนไปดิเผื่อช่วย
อ่ะไม่
รู้ตูดใครอะอันนี้รู้ตูดใครเนี่ย
ช่วยอะไรอ่ะ
ว้า
What the fuck
อะไรวะเกิดเหี้ยอะไรขึ้น
What the fuck What the fuck
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ เกิดเหี้ยอะไรขึ้นอะ
เยซู
เกิดอะไรขึ้น
เอาไม้กางเขนพังเลยเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอะ
เยซูไม่ช่วยเฮีย
เกิดอะไรขึ้นอะ
เจ็บแม่สะดุ้งเลย
ทำไม เกิดอะไรขึ้นวะการเกิดอะไรขึ้นนะการ
เหมือนแม่งวิ่งมานี่แม่งวิ่งมาโชกสแลมเลย
สะดุ้งเลยอ่ะ เนี่ย
เฮียกูตกใจหมดเลยเฮีย
เกิดอะไรขึ้น
ฟิวมันไอฟิวมันต้องเดินนำแล้วไอ้เฮียพวกกูไม่ได้แล้วพวกกูโดนบ่อยเลยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยตรงไหนวะ
เอ้ามึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เออกูไอ้เหี้ยกูเดินนำบ่อยแล้วไอ้ฟิ
ตรงไหนอะ เฮ้ย
เอ้ามึง
วนำมั่งดิ
ตรงไหนอะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
เสียงอะไรอ่ะ
กูกดปุ่มไปแล้วอ่ะ
มึงอยู่ไหนกัน
ประตูอะไรเปิดวะไม่รู้เหมือนประตูอะไรเปิดเลยอ๋อนี่ไงนี่
อ๋อ
นี่ไง
ไอฟิวไปดิให้ไม่ให้ฟิวไปดิฟิวไอฟิวไปดิฟิวไหม
ไป ไปฟิว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไหว
เฮ้ยนี่
ฮงเนยอง
หง
ไอ้ฟิวไม่ต้อง
เฮีย
แดง
ไปฮงเนยไม่ต้อง
อะไร
เหมือนผีอ่ะ
ไปให้ฟิวไป
หง
มันไม่กัดมึงหรอก
เกียเดี๋ยววะเนี่ย
What the fuck เหี้ยอะไร เฮ้ย
เฮ้ยประตูนี้เปิดได้ป่าวะ
เหี้ยฟิวเนี่ยเหี้ยฟิวเนี่ยอันนี้เหี้ยฟิว
เสียงอะไรนะ เฮ้ยเด็กทารกเหรอ
อันนี้เหี้ยฟิว
ไอ้ฟิวลูกมึงอะฟิว
ช่วยกูช่วยช่วยช่วย
เฮ้ย <laughs> ฟิวอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ย
ช่วยเหี้ยอะไรมึงอยู่ไหนเนี่ย
เอาลูกมันมาสั่งเว้ย ฟาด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 โต๊ะ
เยอะ เยอะกูหลอน เยอะยังหลอนเลย
อะไรวะไม่มีอะไรเลย
ไม่มีนะเช็คนะโอเค
เนี่ยมันเอาลูกมันไปฟาดเนี่ย
มึงปิดประตูหาพ่อหาแม่มึงไงเหี้ย
เอ้ยเอาโอ้โหยังฟิวตีปิวเลย เป็นไม้กางเขนเยซูอิด
เฮ้ยกูเห็นอะไรแวบๆวะ
มา
อะไรแบบ
ไอฟิวไปเลยงั้นอ่ะ
ฟิลไปฟิล
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่
กูโดนเฮ้ยกูโดนแล้วโดน
หงแด
เอา
กูโดนแล้วฟิวมึงต้องไปมั่งดิ
ยอง หง
เฮ้ยไม่
โอ้
แดย
โอ้โหโคตรบ้ากีอ่ะ
เด ยอง
ฟิลเร็วไอ้ฟิลหงแดยองไอ้
เฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราตกใจเก้าอี้ไอ้สัส
ฟิล เย้ที่พจมามันเอาอ่ะ
เนี่ยน่ากลัวเลย
มันทุบไม่ได้อ่ะมันไม่
ไอฟิวแม่งน่ากลัวผี
เฮ้ยเหี้ย
ตา
อุ้ยอะไร
มีอะไรอ่ะ
เออเออ
ว้า